ปิดไมค์ไปคว้ามงทอง ดีเจเอิร์นภัทรวดี ทุ่มสุดตัวลงชิงมงกุฎมิสแกรนด์เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสอง สำหรับดีเจสาวคนสวยอย่าง เอิร์นภัทรวดี ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เชียงใหม่ หรือดีเจเอิร์นจากคลื่น อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ ขอปิดไมค์ไปคว้ามงทอง เพื่อสานฝันที่อยากจะเป็นนางงาม จากคำครหาที่หลายๆคนพูดถึง ส่วนสูง การเดิน และลุคที่ดูไม่ใช่นางงาม แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคในการแข่งขันของเอิร์น เพราะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ เอิร์นได้สู้เพื่อความฝันของตัวเองมาหลายครั้ง ด้วยจุดเริ่มต้นจากการไปประกวดร้องเพลงรายการมัตตคีเวทีแจ้งเกิด เค พี เอ็น Award สองพันสิบสี่ และพิสูจน์ผลงานที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ เอ็ม วี เอ็ม ซี พิธีกรและดีเจ ความฝันที่สู้มาตั้งแต่เด็กจนได้ทำทุกบทบาทที่เคยฝันไว้ และวันนี้เธอพร้อมจะสู้เพื่อความฝันที่อยากจะเป็นมิสแกรนด์เชียงใหม่ เพื่อจะนำตั๋วไปยังเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ฝากดีเจเอิร์นคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวแกรนด์ทุกคนด้วยนะคะ สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ไม่ให้ทุกคนผิดหวัง